ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ พามาดูเจ้าธรรมรัตน์นะครับ อีกคันหนึ่งนะวันนี้มาช่วยกันสองคันเลยนะครับผม ทีมงาน UD รถเกี่ยวธรรมรัตน์การช่างนะครับ สองคัน นนก็จะเป็นเจ้าตินโตนะครับ อ๋อสองคันนะครับตัวนี้สิบสี่สิบห้าไร่นะครับ สองบิ่งนะครับ สิบสี่สิบห้าไร่ อ่านี่อีกคันหนึ่ง ตัวนี้ก็เคยถ่ายให้เพื่อนๆได้ดู เมื่อปีที่แล้วนะครับวันนี้มา ถ่ายกันใหม่นะครับเพิ่งได้ถ่ายเพิ่งได้เห็นนะครับหมดงานพอดีนะครับผม ธรรมรัตน์การช่าง ตัวเดินสองร้อยเครื่อง Hino เจ โอ แปด ซี นะครับ แต่อีกคันหนึ่งนี่ตัวเดินสิบสอง เอช ที นะครับ แต่ตัวนี้ตัวเดินสองร้อย โอ้ยดังเงียบนะเพื่อน ไปแบบนิ่มๆเลยนะเพื่อนนะ คันนี้นี่เห็นว่าเช็ค ก่อนลงนาปีนี่หมดไป ประมาณสองแสนนะครับ เปลี่ยนโซ่เปลี่ยน เอ่อใบแท็กนะครับ ประมาณสองแสน ข้าวตรงนี้ก็เป็นข้าวแช่น้ำนะผมก็เลยได้เกี่ยวหลังเพื่อนนะครับตามจริงนี่ข้าวสุกนานแล้วนะครับ สองคันไปเลยว้าว นิ่มทั้งสองคันนะครับผมแต่ว่าคันนี้จะจะนิ่มกว่าหน่อยนะครับเพราะว่ายัง ยังใหม่ยังใหม่กว่านะครับ แต่คันนั้นนั่นรุ่นโอ้ ไปทำมาก่อนนะครับ เราจะมีดังดังคอดังอ่าตรง ยอยยอยปั่น อ่าปั๊มนะครับนิดหน่อยนะครับแต่ก็ ยังนิ่มอยู่นะแต่คันนี้นี่ไม่ได้ยินเลยเพื่อน ย้อนแสงหรือเปล่า รีบด้วยนะครับผมวันนี้นี่ต้องไปอัดฟางนะครับ พอดีผ่านมาเห็น นานๆจะลงสองคันทีนะครับสำหรับทีมงานนี้เนาะ เพราะว่าหากินคนละพื้นที่นะครับ คันนี้ก็หากิน หากินแถวบ้านบ้านของเขานะครับ ส่วนคันนี้ก็พี่พี่คนขับเขาอยู่บ้านนี้นะครับเขาก็เอามาลงแถวบ้านเจ้าของนะครับ นี่ สองคันนิ่มๆนะครับ ดูลีลาการเกี่ยวนะผมใจเย็นมากนะครับ แบบนี้นี่เจ้าของนาชอบนะผมข้าวล้มแช่น้ำ คนขับใจเย็นนะครับ แต่รถใหญ่นี่ดีนะครับผมไม่ค่อยติดตู้ติดตะแกรงนะครับ เกี่ยวน้ำน้ำนี่เกี่ยวได้นะครับข้าวไหลดีนะครับผม นี่ คันนี้ก็เพื่อนๆน่าจะคุ้นหน้าคุ้นตานะครับผมสำหรับเจ้าตินโตนะครับ ทั้งใหญ่ทั้งสูงนะครับช่วงล่างเนี่ย ยกสูงนะครับดูไปน่าจะยกสูงกว่าอีกคันนึงนะ แต่อุ้มน่าจะเล็กกว่าหรือเปล่านะครับดูจากสายตานะครับผม ไม่แน่ใจว่าได้กี่ไร่นะครับเพราะว่าปีนี้นี่โอ้โหพี่แกลง ลงตรงไหนเตียนตรงนั้นนะครับสำหรับคันนี้นะครับผม กินเต็มหน้าเต็มปากนะครับ ช่วงนี้นาก็จะลมๆหน่อยนะครับผม นี่นะ น่าจะลมๆหน่อย เอานะครับดูกันต่อนะครับ ไล่ตูดกันแล้วนะทีนี้นะ ดีนะครับผมแปลงนี้นี่สิบสี่สิบห้าไร่นะครับอ้าว ดังอะไรเอ่ย สิบสี่สิบห้าไร่ ทำเป็นสองบิ้งนะครับ สองบิ้งใหญ่ๆนะครับผม แต่ก็มีต้นหน่อยๆไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นอะไรแล้วนะสำหรับเจ้าธรรมรัตน์ เจ้าตินโตนะครับคันนี้ เป็นอะไรเอ่ยอ้าวคันหลังก็จอดเหมือนกัน อ๋อ ท่อหลุดนะครับ ท่อ พี วี ซี นะครับหลุด ลูกน้องเดินลงไปแล้วนะครับ คันข้างหลังก็ไม่รู้เป็นไรนะครับผมเวลาเป็นเป็นพร้อมกันเลยนะ <laughs> ท่อหลุด แต่ดีนะครับผมน้ำข้าวมีน้ำแบบนี้ข้าวชะน้ำอย่างนี้นะครับเกี่ยวรถใหญ่เปอร์เซ็นต์ได้ข้าวเยอะกว่ารถเล็กนะครับ เพราะว่าลมของเขานี่จะแรงกว่านะครับตะแกรงรูเท่าๆกันนะครับ แต่ว่าตัวรถใหญ่จะไม่ตันนะครับเพราะว่าลมแรงกว่าสามารถพัด ฝุ่นหรือว่าพวกละอองนะครับออกได้ดีกว่ารถเล็กนะครับ รถเล็กถ้าเปิดลมแรงก็ ข้าวก็จะออกตามก้นนะครับเพราะว่าชั้น กันข้าวนี่แค่แผ่นเล็กๆนะครับผมประมาณยี่สิบเซนนะครับ ประมาณคืบหนึ่งนี่แหละนะครับ เปิดลมแรงก็จะออกได้นะครับ เอา โอ้จอดพร้อมกันเลย <laughs> แถวบ้านน่าจะหมดแล้วนะครับถึงได้มาตรงนี้ตรงนี้ก็น่าจะเป็นงาน ไม่สุดท้ายก็เกือบท้ายสุดแล้วครับ สำหรับ งานปีนี้นะครับ อ้าว หยุดอยู่ไกลเลยก็ ไม่มาโอ้ฝั่งนั้นแคะตู้หรือเปล่าดูตู้นะครับ โอ้ดีจังดูตู้ให้ อ๋อ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมพอดีมีงาน ต่อด้วยนะครับเสียดายอยู่ไม่ได้มาอยู่ใกล้นะครับถ้ามา เห็นตั้งแต่แรกไม่มีงานจะอยู่ทั้งวันเลยนะครับก็คลิปนี้นะครับก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับเอา มาแล้วนะครับ คันหลังคันหลัง อืม ดูเสียงเงียบมากเลยนะเพื่อน ใช้โทรศัพท์ถ่ายก็อาจจะ มืออาจจะไม่นิ่งนะครับไม่มีกันสั่นนะครับ นะเดี๋ยวให้ดูอีกนิดนึงนะมาแล้ว อ๋อ